ทางใต้นั้นเรามีทะเลตะวันออกก็มีทะเลและทางเหนือก็มีภูเขามากมาย ทางอีสานเรามีส้มตำที่อร่อยกันได้ทุกวันส่วนภาคกลางเป็นเหมือนต้มยำกุ้งช้างใหญ่ เสียงหัวเราะและรอยยิ้มที่มาพร้อมกับความจริงใจ นั้นรอเธอและคอยฉันแบบไม่อาจหาได้เจอจากที่ไหนไหนไปเที่ยวกันไหมนะไปด้วยกันไปเที่ยวไทยด้วยกันบ้านเราเองไปด้วยกันไทยเที่ยวไทยด้วยกันภูเขาทองทะเลทุ่งหญ้าชวนมาให้เราออกไปทักมันไปกอดเมืองไทยนะไปด้วยกันไทยกอดไทยด้วยกันพวกเรามีกันและกันอยู่แค่นี้แบ่งปันความรู้สึกดีๆให้กับเมืองไทยด้วยกัน ทางภาคเหนื
มีภูเขาสลับซับซ้อนแนวตั้งแนวนอนและป่าไม้
อ และทางใต
เต็มไปด้วยทะเลที่สวยหาดทรายเรียงรายฟังเสียงคลื่นที่อ่อนหวานพบกับปราสาทหินและเครื่องปั้นดินเผาแม่น้ำโขงที่ไหลผ่านอู่ข้าวอู่น้ำและโบราณสถานส่วนรวมความแตกต่างของทุก
้ ทางอีสาน และภาคกลา ง
ลากคุณแม่แล้วแพ็คกระเป๋าเรื่องหนักแล้วพักก่อน
สาย
It's time to hang out ไปตากลมเย็นเย็นชิวชิวตากแดดตัวเกลียมคลื่นซัดให้ตัวปลิวไปกับฮันนี่หรือไปกับเพื่อนซีไปคนเดียวยังไงก็ไม่ lonely เพราะคนไทยยังไงก็พี่น้องพ่อแม่เดียวกันจังหวัดไหนก็พวกพ้อง
เสียงหัวเราะและรอยยิ้มที่มาพร้อมกับความจริงใจ
รอยยิ้ม จริงใจจริงใจ
นั้นรอเธอและคอยฉัน
ก็ขอทุกท่านนะฮะที่เดินทางมาในวันนี้นะครับจนถึงนะฮะค่ำคืนนี้รวมทั้งพรุ่งนี้นะครับทุกคนก็ยินดีต้อนรับท่านนะครับเดี๋ยวยังไงแล้วนะฮะได้พูดคุยทักทายกันในช่วงเย็นและก็ช่วงพรุ่งนี้อีกนะครับวันนี้ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ก็รู้สึกมีความสุขแทนนะครับก็ส่วนใหญ่ไม่ใช่ส่วนใหญ่ทั้งหมดเลยก็เป็นกิจกรรมที่จะร่วมสนุกทำกุศลแล้วก็เป็นการพาครอบครัวนะครับมาพักผ่อนสันทนาการก็ขอให้มีความสุขนะครับได้รับบุญกุศลแล้วก็น้องๆหนูๆนะครับที่ไปด้วยเรื่อง safety belt นะครับความปลอดภัยขอให้มาก่อนนะครับและคืนนี้ก็คงจะมีการแจกรางวัลนะครับ
อย่างที่ท่านรองประธานได้บอกว่า safety เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะสุดท้ายนะคะขอให้การจัดการแข่งขันประสบความสำเร็จทุกอย่างนะคะแล้วก็ขอให้ทุกท่านเนี่ยเดินทางไปแล้วก็กลับอย่างปลอดภัยตลอดไปค่ะสวัสดีค่ะ
ครับหนึ่งสองสามเฮ้
ชิวๆตากแดดตัวเกลียมคลื่นซัดให้ตัวปลิวไปกับฮันนี่หรือไปกับเพื่อนซีไปค้นเดียวยังไงก็ไม่
หนึ่งสองสามเย
lonely เพราะคนไทยยังไงก็พี่น้องพ่อแม่เดียวกันจังหวัดไหนก็พวกพ้อง
ยกธงขึ้นเลยครับยกธงขึ้นเลย
เสียงหัวเราะและรอยยิ้มที่มาพร้อมกับความจริงใจ นั้นรอ เธอและคอยฉันแบบไม่อาจหาได้เจอจากที่ไหนไหนไปเที่ยวกันไหมนะไปด้วยกันไปเที่ยวไทยด้วยกันบ้านเราเองไปด้วยกันไทยเที่ยวไทยด้วยกันภูเขาทองทะเลทุ่งหญ้าชวนมาให้เราออกไปทักมันไปกอดเมืองไทยนะไปด้วยกันไทยกอดไทยด้วยกันพวกเรามีกันและกันอยู่แค่นี้แบ่งปันความรู้สึกดีๆให้กับเมืองไทยด้วยกัน เพราะโน่นก็พี่เรา
และนี่ก็น้องเรา
เพราะโน่นก็ญาติเรา
ส่วนนั่นก็เพื่อนเรา
พูดจาภาษาเรา
เข้าใจกันแล้ว
จะไปที่ไหนจะไกลไกล ก็อุ่นใจทั้งนั้นก็มั่นใจทั้งนั้นก็สุขใจทั้งนั้น
Let's go to TikTok man.
เสียงหัวเราะและรอยยิ้มที่มันพร้อมกับความจริงใจ นั้นรอเธอและคอยฉันแบบไม่อาจหาได้เจอจากที่ไหนไหนไปเที่ยวกันไหมนะไปด้วยกันไปเที่ยวไทยด้วยกันบ้านเราเองไปด้วยกันไทยเที่ยวไทยด้วยกันภูเขาทองทะเลทุ่งหญ้าชวนมาให้เราออกไปทักมันไปกอดเมืองไทยนะไปด้วยกันไทยกอดไทยด้วยกันพวกเรามีกันและกันอยู่แค่นี้แบ่งปันความรู้สึกดีๆให้กับเมืองไทยด้วยกัน โอ้ไปเที่ยวกันไหมนะไปด้วยกันไปเที่ยวไทยด้วยกันบ้านเราเองไปด้วยกันไทยเที่ยวไทยด้วยกัน ภูเขาทองทะเลทุ่งหญ้าชวนมาให้เราออกไปทักมันไปกอดเมืองไทยนะไปด้วยกันไทยกอดไทยด้วยกันพวกเรามีกันและกันอยู่แค่
ท่านประธาน ทองชุลประทาน
นี้ ความรู้สึกดีๆให้กับเมืองไทยด้วยกัน
ชินสี ในในในปีอ่างทองสองก็เป็นใกล้กันเลยนะ ต้นจันทร์ของทองสอง
มีความทรงจำดีๆมีความสุขที่ใดๆจงบอกใครๆว่านี่คือแผ่นดินนี้แผ่นดินนั้นเป็นตำนานผู้คนมียิ้มพิมพ์ใจจงบอกเขาไปว่านี่คือแผ่นดินไทย
บางทีก็เหน็บหนาวบางครั้งก็ปวดร้าว
แต่เราไม่ท้อขอยืนสู้เพื่อวันใหม่
วันที่ใกล้มาถึงคืนวันนั้นสดใส
ผู้คนรุ่นใหม่แบ่งหัวใจให้แก่กัน มีประเพณีโบราณสงกรานต์วันขึ้นปีใหม่วันลอยกระทงของไทยในคืนเพ็ญเดือนสิบสองวัฒนธรรมยืนยาวผู้คนรักใครปองดองเอาไทยทางพ้องพี่น้องกันชายอื่นไกล
บางทีก็เหน็บหนาวบางครั้งก็ปวดร้าว
แต่เราไม่ท้อขอยืนสู้เพื่อวันใหม่
วันที่ใกล้มาถึงคืนวันนั้นสดใส
ผู้คนรุ่นใหม่สำนึกในคุณแผ่นดิน
Thailand Thailand Thailand
สามัคคีสามัคคีประเทศไทย
Thailand Thailand Thailand
สามัคคีสามัคคีประเทศไทย มีความทรงจำดีๆมีความสุขที่ใดๆจงบอกใครๆว่านี่คือแผ่นดินนี้แผ่นดินนั้นเป็นตำนานผู้คนมียิ้มพิมพ์ใจจงบอกเขาไปว่านี่คือแผ่นดินไทย
บางทีก็เหน็บหนาวบางครั้งก็ปวดร้าว
แต่เราไม่ท้อขอยืนสู้เพื่อวันใหม่
วันที่ใกล้มาถึงคืนวันนั้นสดใส
ผู้คนรุ่นใหม่แบ่งหัวใจให้แก่กัน
เรามีตะวันดวงเดียวไม่มีพระจันทร์ดวงใด
สว่างสดใสเท่าเรามองจากมุมนี้
มุมที่มีใจแห่งรักแห่งความเมตตา
พวกเราน้องพี่สามัคคีประเทศไทย
เรามีตะวันดวงเดียวไม่มีพระจันทร์ดวงใด
สว่างสดใสเท่าเรามองจากมุมนี้
มุมที่มีใจแห่งรักแห่งความเมตตา
พวกเราน้องพี่สามัคคีประเทศไทย
Thailand Thailand Thailand
สามัคคีสามัคคีประเทศไทย
Thailand Thailand Thailand
สามัคคีสามัคคีประเทศไทย
Thailand Thailand Thailand
สามัคคีสามัคคีประเทศไทย
Thailand Thailand Thailand
สามัคคีสามัคคีประเทศไทย
เข้ามาด้านในให้ให้กับทางนะเชิญเชิญคุณมงคลธนกัญญาด้วยนะครับด้านหน้า
วันนี้โรงเรียนบ้านทุ่งวังนนท์ได้มีโอกาสต้อนรับคณะของ ท่านท่านที่มาเยือนผู้ปกครองชุมชนในโอกาสอันดีนี้ก็คือสถานที่แห่งนี้หอประชุม ก็ถือว่าเป็น เป็นการ รับแขก บ้านแขกเมืองครั้งแรกได้ยินข่าวว่าคณะมาเยอะ ก็มาช่วยกันวางแผนการทำกับข้าวครอบครัวแม่ครัวโดยเฉพาะบ้านวัดโรงเรียนขอบคุณท่านทั้งสองเป็นอย่างยิ่ง
ในการจัดนะฮะเดี๋ยวเราขอดูเรื่องค่าใช้จ่ายนะฮะให้เรียบร้อยที่ยอดขาดอยู่ประมาณสัก สองหมื่นกว่านะสองหมื่นกว่าก็โอเคนะครับก็อยากจะเชิญชวนทุกท่านนะที่มีใจใจบุญนะที่จะสมทบเพิ่มก็ยินดีแล้วก็น้อมรับที่จะช่วยกันนะ
คุณสุรัตน์นางสุรัตน์รองผู้จัดการทั่วไปนะครับ
เธอบอกว่าเพลง
ทางฝ่ายประชาสัมพันธ์ของบริษัทอีซูซุมอเตอร์เรากล่าวสักนิดนะครับ
เธอ เธอจะเชื่อไหม
ก็ต้องขอขอบคุณทางโรงเรียนนะครับที่
มันอาจไม่เพราะไม่ซึ้ง
กับผมนะครับ มีความ
สองสามบ๊ายบา
ไม่สวยงามเหมือนเพลงทั่วไป
ย
อยากให้รู้ ว่าเพลงรัก ถ้าไม่รักก็เขียนไม่ได้ แต่กับเธอคนดีรู้ไหมฉันเขียนยังไง ได้ เธอคงเคยได้ยินเพลงรักมานับร้อยพัน มันอาจจะโดนใจแต่ก็มีความหมายมันเหมือนกัน แต่ถ้าเธอ ฟังเพลงนี้ เพลงที่เขียนเพื่อเธอเท่านั้น เพื่อเธอเข้าใจความหมายแล้วใจ จะได้มีกัน และกัน ให้มันเป็นเพลงบนทางเดินเคียงที่จะมีเพียงเสียงเธอกับฉัน อยู่ด้วยกันตราบนานนาน ดังในใจความบอกในกวี ว่าตราบใดที่มีรักย่อมมีหวัง คือทุกครั้งที่รักของเธอส่องใจฉันมีปลายทาง มีความจริงอยู่ในความรักตั้งมากมาย และที่ผ่านมาฉันใช้เวลาเพื่อหาความหมาย แต่ไม่นานก็เพิ่งรู้ เมื่อทุกครั้งที่มีเธอใกล้ ว่าถ้าชีวิตคือทำนองเธอก็เป็นดังคำร้องที่เพราะและซึ้งจับใจ ให้มันเป็นเพลงบนทางเดินเคียง ที่จะมีเพียงเสียงเธอกับฉัน อยู่ด้วยกันตราบนานนานโอ้ ดังในใจความบอกใน กวี ว่าตราบใดที่มีรักย่อมมีหวัง คือทุกครั้งที่รักของเธอส่องใจฉันมีปลายทาง มีทางเดินให้เราเดินเคียงและมีเสียงของเธอกับฉัน มีทางเดินให้เราเดินร่วมเคียงและมีเสียงของเธอกับฉัน